สวัสดีครับผมดีเจบอมจกโมขอเชิญท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตร Happy นะครับวันนี้ขอพาท่านผู้ชมมาที่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับอยากให้ท่านผู้ชมได้รับได้ทราบนะครับว่าที่นครสวรรค์ในอำเภอหนองบัวนี้นะชาวเกษตรกรท่านหนึ่งได้ใช้กอแก้วนะเขาบอกว่ามีการลด ต้นทุนเพิ่มผลผลิตอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับลดต้นทุนคำว่าลดต้นทุนหลายๆคนคงจะเข้าใจดีนะครับและอยากให้ทุกคนนะได้รับได้ทราบนะวันนี้เสนอตอน อธิบายซะเร็วเลยเดินมาอึดอัดเลยอะไรอะไร
ก็บอกว่าแตง
แตงอะไร
แตงโมมั้ง
แตงโม ครับท่านผู้ชมแตงโมสมัยนี้ไม่ไม่ใช่ นี่คือแตงกวานะครับท่านผู้ชมนะวันนี้เสนอตอนแตงกวาโมเดิร์นโอ้ยไม่ใช่แตงกวาโมเดิร์นเราสักครู่ มาเป็นแถบมาเป็นแพรอุ้ยมาเป็นเรียงกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับเต็มหมดเลยฮะตั้งแต่ถ่ายเทปของนครสวรรค์มาแล้วมาเป็นแบบนี้เลยทีเดียวนะทั้งทีมงานขอสวัสดีทุกท่านเลยครับนะท่านผู้นำแล้วก็ เจ้าของศูนย์นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับอันนี้เป็นผู้นำนะคือพี่ด็อกเตอร์นะครับแล้วก็พี่ศักดิ์นะเจ้าของศูนย์พี่อ้อยเจ้าของศูนย์นะทีมงานทั้งหมดตรงนี้นะครับที่ให้กำลังใจ นี่ใครครับ <laughs> ใครครับเนี่ย ใครอ่ะ
เจ้าของแตงกวาครับ
เจ้าของแตงกวาสวัสดีครับแหม
ครับสวัสดีครับ
ชื่อลุงฉัดใช่ไหมครับ
ครับครับ
แหมยืนเท่เลยคนเดียวเลยนะลุงฉัดแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมลุงฉัตรนะครับเจ้าของแตงกวาครับ
อ่าเรียบร้อย อ่า บ้านเลขที่จังหวัดอำเภอตำบล
บ้านเลขที่สองทับสี่
ครับ
หมู่ที่หก
อืม
ตำบลทุ่งทอง
ครับ
อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์
ครับ นี่นะครับลุงฉัตรได้ทำการใช้กอแก้วถูกไหมครับ
ครับ
นะแล้วใช้กอแก้วเนี่ยดีอย่างไรกับแตงกวาเรา
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต แล้วยอดตั้งเขียวเขียวดีครับ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
เหมือนโฆษณาเวอร์ไปเปล่า
ไม่ใช้ได้ผลดีจริงๆครับ
ใช้ได้ผลดีจริงๆ
ครับ
นะอันนี้คือการันตีจากคุณลุงเลย
ครับครับครับ
นะแล้วหลังจากนั้นนะครับพอใช้กอแก้วนี้มันมีอะไร ที่แบบว่าสะดุดกับใบของเรากับต้นของเรา
ไม่มีไม่มีแมลงไม่มีอะไรมารบกวนครับ
ไม่มีแมลงไม่มีอ่าเพี้ย
ครับ ครับ
ไม่มีอะไรมารบกวน
ไม่มีครับ
นะฮะแล้วก็ ตอนนี้กี่เดือนแล้ว
ตอนนี้เพิ่งได้เดือนหนึ่งกับอีก เดือนหนึ่งกับอีกประมาณสิบวันครับ
เดือนกับอีกสิบวันทำการฉีดไปกี่ครั้ง
ครับ ฉีดกอแก้วไป เอเว้นเว้นเว้นสองวันฉีดมั่ง
สองวันฉีด
ครับ
ใครสอนลุงเนี่ย
ครับเว้นสองมั่งบางทีก็สามบางทีก็สองแล้วก็
บางทีก็สามบางทีสองฉีดอย่างนี้เลย
ครับก็ ก็แล้วแต่ว่าโอกาสจะว่าง
แล้วก็กลายกลายเป็นแบบนี้เลย
ครับครับ
แตงกวา ใช่ไหมครับ
ครับ
นะฮะไม่ใช่แตงร้านนะ
ครับ
แตงกวาใหญ่กว่าเดิมไหม
ใหญ่กว่าครับ
ใหญ่กว่าเดิม
ครับ
อันนี้มันแค่กี่เดือน
อันนี้ที่ลงมือเก็บนี่เดือนหนึ่งกับอีกสองวันลงลงลง
เดือนกับอีกสองวันเมื่อก่อนเมื่อก่อน
ลงมือเก็บ เมื่อ
เมื่อก่อนเป็นยังไงครับ
เมื่อเมื่อก่อนเดือนกว่าครับ
เมื่อก่อนเดือนกว่าประมาณกี่วัน
ครับเดือนหนึ่งกับห้าวันมั่ง
อ่าแล้วนี่เดือนหนึ่งกับ
อีกสองวัน
สองวัน
ครับ
เร็วกว่าถึงสามวันเลยทีเดียว
ครับครับเร็วกว่า
นะครับกับการแนะนำนะฮะพี่ด็อกเตอร์
ครับ
พี่แนะนำอย่างไรนะครับคุณลุงถึงได้เคิร์มครับ
ก็คือวันนั้นน่ะผมมาก็คือประมาณว่าจะมาบอกพี่น้องชาวเกษตรแถวนี้ว่าเพราะตอนนี้กอแก้วยังไม่ได้เข้ามา
ครับผม ครับผม
ก็เลยมาแนะนำลุงวันนั้นก็ยืนคุยกันสองสามชั่วโมงนะฮะ
โอ้โห
สิบกว่าคนที่ที่ที่นัดก็มาว่าจะมาพูดคุยให้ฟัง
ให้ให้ท่านด็อกเตอร์นี่พูดคนเดียวเลยนะเหมือนสัมมนาย่อยเลยนะ
อ่าครับตอนนี้ก็เลย ประมาณนั้นเลย
อ่าฮะ
แล้วก็เลยคุยกับพวกลุงกับอีกหลายคนนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ลุงก็ผมก็แนะนำว่ามัน เอ่อลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตจริงๆเลยเราประหยัดออกมาเนี่ยครึ่งต่อครึ่งเลย
ครับผม ครับ
เชื่อหรือไม่เราบอกไม่ได้
พอพูดไปอย่างนี้พอพูดไปอย่างนี้
บอกพวกลุงครับ
ลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตลุงเชื่อเลยหรือเปล่า
เชื่อครับ
อันน่ะ
ผมผมขั้นแรกผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ
อ่านี่ไงนี่ไงตอนแรกก่อนเลยยังไม่มั่นใจแน่นอน
เพราะ ครับยังไม่ค่อยมั่นใจ
โอ้ลดจริงเปล่าเพิ่มจริงไหม
เอ๊ ครับ ก็ลองมาฉีดครั้งแรก
ครับ
ลองมาฉีดครั้งแรก มันจะว่าเอ๊ะมันไม่ดอกตะพูเยอะ
อ่ะดอกอะไรนะ
ดอกตะพู
ดอกตะพูน้อยลงไป
เลย ทีแรกเยอะครับ
เยอะ
ฉีดแล้วเยอะ
ครับ
เลยงมมามามืดเลย
อ่าอ่า
มาดูบอกเอ้ยไม่ต้องตกใจเดี๋ยวมีแต่ดอกตัวเมีย
อ่า
มีจริงๆครับ
ตัวผู้ไม่มีมีตัวเมียด้วย
ครับ ครับ
มาด้วยกันเลย
คือมันอย่างนี้
ครับ
คือวันนั้นเนี่ยประมาณสักเกือบสองทุ่มแล้วนะ
ครับ
โอ้ได้ยินแล้วได้สอบจากตัวแทนของเราเนี่ยตัวแทนของเราที่นี่ก็มี
มากลางคืนเลย
อ่ามามากันนะมีใครมามั่งมีใครมาบ้างอ่าพี่ผู้หญิงคนนั้นมานะฮะ
นะนะฮะ อ่า ก็มี เอ่อมีกุ๊กมา
พี่กุ๊ก
อ่ากุ๊กมาสุชาติมา
อ่า อ่าพี่สุชาติมา
ครับก็ก็เพราะเพราะกุ๊กจะเป็นตัวแทนอยู่ที่นี่
นะครับ เหมือนมาสัมมนาย่อยกันเลย
ครับตอนนั้นผม้มาเนี่ยประมาณสักเกือบสองทุ่มละ
โอ ครับผม
พอมาถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยแกตกใจมากแกเครียดมาก
อืม
เส้นเลือดฝอยเกือบแตกเลยโป่ง
เป็นไรเครียดเป็นไรเครียดเป็นไรเครียดไหนบอกบอมนิดนึง
วันนั้นโป่งมาก วันนี้ อืม
ว่าไม่ทำไมฉีดเรามีแต่ดอกตะพู
อืม
ฉีดอะไรไป
ฉีดกอแก้วอ่ะ
มีแต่ดอกตัวผู้เครียดเลย
ครับ เครียดเลยเอ๊ะทำไม
ปั๊บยังไงต่อเขาเขาบอกอย่างนี้
พอเครียดเสร็จปุ๊บผมก็มาเลยลงพื้นที่เลย
ครับ
พอลงมาเสร็จปุ๊บผมก็มาดูมาดูเอ๊ะยอดมันยังไม่น่าถึงอายุที่จะ เก็บเกี่ยวได้หรือน่าจะมีดอกตัวเมีย
ครับผม ครับ
นี่มันอยู่ประมาณยี่สิบกว่าวันยี่สิบกว่าวันนี่มันธรรมชาติที่จะต้องมีดอกตัวผู้แน่นอน
ครับผม
ผมก็เลยว่าใจเย็นๆ
อืมใจเย็นๆหนึ่งอาทิตย์
อีกสักหนึ่งอาทิตย์ แล้วเราจะเห็นดอกตัวเมียออก
อ่ะฮะ
แล้วสรุปแล้วอีกหนึ่งอาทิตย์ก็โทรเช็ค
ออกไหม
ออกครับ
<laughs> พี่โทรเช็คด้วย
โทรเช็คครับมาโทรเช็คครับ
โทรเช็คโอ้ติดตามตลอด
ครับครับ
ครับ
นะฮะ
ติดตาม
มีการโทรเช็คถามว่า
ถามว่าเป็นยังไงมั่งดอกตัวเมียออกยัง
ครับ
ออกแล้ว
ออกแล้วเรา
แล้วออกลูกยังออกแล้ว
โอ้โล่งเลย
ครับ
ครับ
เครียดเลยเครียดเลยที่มันมาอีกเยอะเลยเก็บทันไหมครับ
หายเครียดเลย ครับครับครับ โอ้โหเก็บไม่ค่อยทันเลย
เก็บไม่ไหวทัน เดี๋ยวเนี่ยพวกเรานะเดี๋ยวเราเข้าไปอยู่ต้นเลยดีกว่านะฮะว่าต้นตอนนี้นะฮะเกิดมีการแตกแขนงมีแขนงขึ้นมาเยอะไหมฮะ
ครับ เยอะครับแต่แขนงเต็มเลย
เยอะอ่ะอ่ะเชิญเชิญท่านผู้ชมครับเชิญเข้ามาเลยฮะ อ่านะฮะเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูกันนะฮะของจุด ที่มีดอกเยอะโอ้ยนี่นี่เต็มเลยนี่นี่
ทางโน้นก็เยอะ
นี่นี่เอาตรงนี้ก่อนนี่นี่ฮะแขนงขึ้นมาเต็มเลยพี่ชาตินะฮะแล้วพี่ชาติโอ้พี่ชาติพี่ชาติเป็นเป็นญาติกันแน่นอนเลย
ดอกเยอะ
อ๋อไม่ยากลุงจัดลุงจัด
นะฮะอันนี้ดอกนะฮะความแตกต่างจากเมื่อก่อนเป็นอย่างไรครับ
เมื่อทีแรกดอกจะไม่ค่อยไม่ค่อยมีดอกไม่ค่อยมีนั่นแต่พอฉีดกอแก้วแล้วโอ้โหออกทุกข้อเลย
ออกทุกข้อนี่นะท่านผู้ชมนะจะออกทุกข้อจริงๆด้วยนะฮะดอกพวกนี้คือลูก
ครับ ครับดอก
ถูกไหมฮะจะกลายเป็นลูกนะครับนะแล้วทำการออกทุกข้อจริงๆใบนะฮะความแตกต่างจากเมื่อก่อนเป็นอย่างไรครับ
ครับ ใบใบจะเขียวแล้วใบใบจะใหญ่ขึ้น
ใบเขียวและใหญ่ขึ้นถึงฝ่ามือเลยทีเดียว
ครับ ครับครับ
นะครับเมื่อก่อนใหญ่เท่านี้ไหม
ทีแรกใบไม่ใหญ่อย่างนี้ครับ
อันนี้คือเดือนหนึ่งกับอีกสองวันเท่านั้น
ครับ
ถูกไหมครับนะฮะแล้วก็ยาวมาเลยนะฮะถึงดินการเปลี่ยนแปลงของดินเป็นอย่างไร
ดินดินก็ร่วนซุยดี
ดินร่วนซุยทันที
ครับครับ
นี่ฉีดไปกี่ครั้งเองครับ
ฉีดไป สี่ห้าครั้งแล้วครับเนี่ย
สี่ห้าครั้ง
ครับ
นะครับที่คุณลุงบอกว่าฉีดกี่วันครั้งนะ
ผมบางบางทีก็สองวันบางทีก็สามวัน
พี่ด็อกเตอร์
เขาให้ไปใครใครฉีดจริงๆห้าวันต่อครั้ง
อ่ะ
ครับ
แต่ผมใจร้อน
โลภอ่ะ <laughs> ฉีดทีเลยนะ
ฉีดทีเลยผมใจร้อน
เขาบอกว่าฉีดมากไม่ดีนะ
ครับ
มันจะเป็นยังไงพี่ด็อกเตอร์ถ้าเราฉีดหนาๆเลย
คือ ก็ฉีดมากๆอ่ะที่มันมันผลเสียของกอแก้วก็คือ
ครับ
มันเปลืองครับ
มัน
มันจะเปลือง
มัน
ง่ายๆง่ายๆ
ครับ
เปลือง
นะอย่างพี่ศักดิ์มีความคิดเห็นยังไงฮะกับการฉีดกอแก้วแบบว่าสองวันครั้งสองวันครั้ง
ครับก็บางเคสที่ผมไปเจอก็บางบางท่านก็สาม
ครับ
สามวันครั้งก็มีนะครับ
เออสามวันครั้ง
ครับ
ก็โดยประมาณก็สามวันถึงห้าวันก็ได้นะครับ
ครับ
อืม
เขาบอกห้าวันน่ะแต่ผมใจร้อนน่ะอยากให้ออกดีๆ
ก็ ได้ ครับ
ใจร้อนอ่ะแต่เขาบอกว่าฉีดหนาก็ไม่ดีใช่ไหมครับ
ยกเว้นว่าเราจะฉีดเข้มแค่นั้นเอง
อืม
อืม
นะครับฉีดตามอัตราที่เราแนะนำ
ครับ
อ่า
สามวันครั้งสองวันครั้ง
สามวันครั้งสองวันครั้งได้
ได้ครับ ได้ครับ
ครับ
นะฮะแล้วตอนนี้นะครับทำการฉีดเนี่ยมีการเว้นหรือยังฉีด
เว้นครับ
ล่าสุดนี้ฉีดไปเมื่อไหร่ครับ
ฉีดไป ฉีดฉีดไปเมื่อวานก่อนเนี่ยเนาะเนาะ
เมื่อวานก่อน
เนี่ย ครับเนี่ยคนฉีดอยู่นะ
นะฮะ อ่ามันคือหลานไหมครับ
ลูกครับลูกชายลูกชาย
ลูกนะลูกชายเชิญทางนี้นะครับเชิญทางนี้ครับนี่นี่เราคนฉีดนะฮะ
ลูกชายครับเป็นเขาเป็นคนฉีดครับ
อ่านะเราเป็นคนรับ
ครับ
เงิน นี่คนฉีดฮะสวัสดีครับชื่ออะไรแนะนำตัวครับ
ผมชื่อนายวิชาญดับกุลนะครับ เป็นลูกของพ่อฉัตรครับ
โอเคกับการฉีดกอแก้วขอถามนิดนึงครับยากลำบากไหม
ไม่ลำบากครับ
ทำอย่างไรมั่งมันมันง่ายยังไงมั่ง
ที่ผม ผสมฉีดผม
เสื้อผ้า เราต้องใส่รัดกุมไหม
ไม่ครับ
แล้วผ้าต้องปิดปากไหมครับ
ไม่ไม่ต้องปิดกันเลยครับครับ
ไม่ต้องปิดนะฉีดแบบไหนแบบหนาหรือแบบบาง
เพราะไม่
แบบ
แบบฝอย
เป็นฝอยเป็นละอองเลย
แบบเป็นฝอยขาไปอย่างเดียว ใช่ไหม
ครับ
แล้วขากลับแล้วครับ
ขากลับมาอีกร่อง
มาอีกร่องหนึ่งก็คืออีกทางหนึ่งก็คือแค่ทางเดียวนะครับและอีกทางหนึ่งก็คืออ้อมมาอีกนะคืออีกหน้าหนึ่ง
ครับ
นะเท่านั้นเองนะฝอยๆบางๆถูกไหมครับแล้วก็มีเขาบอกว่ามี การป้องกันตัวตรงนี้ไม่มีเลยใช่ไหมฮะ
ไม่มีครับ
มีสารพิษไหม
ไม่มีครับ
อืมไม่มีนะครับนี่คือคนฉีดแท้ๆเลยทีเดียวนะครับทีนี้เราอยากให้ท่านผู้ชมนะเห็นด้านภาพกว้างๆนะด้านบนนี้นะทั้งหมดสองไร่นะฮะทำการใช้แตงกวาอย่างเดียวเลยการเก็บผลผลิตตอนนี้เก็บไปบ้างแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเก็บตกเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่ามีการเก็บมากมายเลยทีเดียวนะครับอ่านะฮะเราขยับมาทางนี้นะฮะกับพวกเราตอนนี้โอ้โหมีการถ่ายรูปเซลฟี่โอ้โห พี่อ้อย โอ้ยจะสวนไปถึงไหน นิดนึงนะแหมนะฮะเจ้าของสวนมาให้กำลังใจโดยการเซลฟี่
ฉีดฉีดไปเก็บกินได้ ได้ เก็บกินได้เลย
อ่าลุงชัดลุงชัด
ไม่มีการไม่มีสาร
ลูกบูนี้ลูกบูนี้กำลังเกิดมาพอดีเลยนี่ตีเต็มเต็มเต็มนะฮะอันนี้คือเดือนกับสองวัน
ครับ ครับ
มีการเก็บเกี่ยวไปแล้ว
ครับเก็บเกี่ยวไปแล้วครับ
นะครับมีการเก็บเกี่ยวไปแล้วทีนี้ท่านผู้ชมมามายืนกันเป็นแพรกันนะครับท่านผู้ชมมาเห็นหน้าเห็นตากันเลยทีเดียวนะครับอยากให้ท่านผู้ชมนะฮะได้รับได้ทราบนะสิ่งดีๆอย่างนี้เมื่อต้นชั่วโมงเราได้ดูภาพกันนะฮะหลายสิ่งหลายอย่างนะเกิดขึ้นแล้วนะฮะในอำเภอหนองบัว
อำเภอหนองบัวครับ
หนองบัวจังหวัด
จังหวัดนครสวรรค์ครับ
ตำบล
ตำบลทุ่งทองครับ
ซอย
ซอย
บ่มี
ซอยไม่มีครับซอยไม่มีชื่อ
<laughs> ไม่มีชื่อทีนี้อยากจะมีการติดต่อมา
ครับ
มีทำการติดต่อมาติดต่อคุณลุงได้ไหม
ได้ครับ
นะในเบอร์โทร
เบอร์โทรศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามสองสอง
สามสองสอง
สี่สองเก้าห้า
สี่สองเก้าห้า นะโทรหาคุณลุงฉัตรได้เลยนะครับนะตรงขอบทีวีของท่านอยู่ตรงนี้แล้วนะครับโทรหาคุณลุงแล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับกอแก้วได้หมดปะครับ
ได้ครับ
วิธีวิธีฉีดนี่ก็ส่งให้ลูกโทรคุย
ครับ
ได้ใช่ไหมครับผมแล้วก็วิธีเก็บเงินเราก็คุยได้เอง
ครับได้ครับ
ใช่เปล่า
ใช่ครับ
นะวิธีแล้วคาดว่าตอนนี้เราน่าจะได้เขาเรียกเป็นตันปะ
ได้ครับ
เป็นเป็นตันหรือเป็นโลที่เขาออกส่งออกจากตรงนี้
ที่ขายมันเป็น มันเป็นถุงถุงถุงละสิบโล
ถุง ถุงละสิบโล
ครับ
ส่งจากตรงนี้เสียเท่าไหร่ เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนเราอุบไว้ก่อนนะผู้ชมเดี๋ยวไปช่วงเก็บตกกันนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้ตัวเลขเยอะแยะมากเลยบนหัวเธอ
ค่า อ๋อ
คนเรียกเธอไม่โก โอ้ยท่านผู้ชมนะเราอยากให้ท่านผู้ชมนะเห็นความแตกต่างนะเมื่อต้นชั่วโมงไปแล้วทีนี้เรามาดูผู้แนะนำพี่ด็อกเตอร์อยู่ไหน
โน่นโน่นโน่น อยู่นี่ครับอยู่นี่
อ้าว ด็อกเตอร์อยู่นี่
ครับ
นี่ด็อกเตอร์อยู่นี่แหละครับผมท่านด็อกเตอร์ครับช่วยนะครับบอกท่านผู้ชมในการติดต่อกับท่านด็อกเตอร์มาก่อนที่จะบอก แนะนำนิดนึงกับการใช้กอแก้ว
ครับเอ่อ พี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านครับ
เดี๋ยวก่อนครับ
ครับ
ท่านนายกโทรมา
โอ้
นายกขยะ
ปิดก่อน
เดี๋ยว
อ่า
อ่าเป็นละมา
ครับพี่น้องชาวเกษตรกรท่านผู้ชมทุกท่านครับ การใช้ทุกวันเนี่ยทุกอย่างมันบีบตัวเราไปหมดแล้วนะครับฉะนั้นเรื่องหนี้เรื่องสินเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยฉะนั้นกอแก้ววันนี้ถ้าเราหันเข้ามาใช้เนี่ยมันประหยัดต้นทุนจริงๆนะฮะโดยโดยปากเกษตรกรเองที่เป็นคนพูดพวกเราพูดไม่ได้เพราะเราเป็นตัวแทน
ครับ ถูกต้อง
ถูกไหมฮะ สองก็คือเพิ่มผลผลิตนะครับสามก็คือลดหนี้ลดสิน
อืม
นะครับฉะนั้นอันนี้ชัดเจนที่ที่หลายที่ที่เราไปมานะครับแล้วก็การันตีได้เลยว่าณวันนี้เราสามารถบอกได้เลยว่ากอแก้วช่วยพี่น้องชาวเกษตรกรได้ทุกพื้นที่แล้วก็ทุกพืชด้วยนะครับเบอร์โทรผมก็คือ
ครับ ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
สาม สอง สี่
สามสองสี่
สาม เจ็ด ศูนย์ สี่ ครับ
สามเจ็ดศูนย์สี่ครับ นะครับนั่งขัดสมาธิแล้วลุกวิ่งเข้ามาจดเร็วนะตัวเลขอาจจะตัวเล็กนิดนึงนะครับจดแล้วก็รีบโทรหาท่านดรนะครับคุยนะปรึกษาเกี่ยวกับกอแก้วได้ทั้งหมดเลย
ครับและตอนนี้ผมวางตัวแทนไว้ที่นี่ด้วย
ตัวแทนคือ
ที่กอแก้วน้องกุ๊กด้วยครับชื่อจริง
น้องกุ๊ก
นี่นี่นี่
อ่าน้องกุ๊กนี่คือตัวแทนนะครับอ่าแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเรนูมดแดงนะคะ
ครับ
อ่าอยู่บ้านเลขที่เก้าแปดสี่เก้า
ครับ
หมู่หกตำบลทุ่งทองอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์
อืม อ่านะครับให้มีฮะมีตัวแทนแล้วที่นี่
ค่ะ
ครับ
นะในอำเภอของหนองบัวแล้ว
ครับ
เรียบร้อยนะครับเอาเบอร์โทรฝากที
ค่ะ ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์หกแปด
ศูนย์หกแปด
สามสี่สามสอง
สามสี่สามสองครับ นะโทรหาน้องมดแดง ใช่ไหมครับ
ชื่อกุ๊กค่ะ
อ๋อน้องกุ๊กนะครับแต่ชื่อจริงว่า
เรนูมดแดงค่ะ
เลดูมดแดงผมไม่นามสกุลเขา นะฮะคุณกุ๊กนะโทรหาคุณกุ๊กได้เลยนะครับปรึกษาเกี่ยวกับกอแก้วแล้วก็สามารถนะครับจำหน่ายได้ด้วยตอนนี้นะครับเป็นตัวแทนแล้วด้วยนะครับและที่สำคัญที่สุดนะทางรายการเราได้รับเกียรตินะจากเจ้าของศูนย์ นครสวรรค์นะครับคือพี่ศักดิ์นั่นเองครับแนะนำตัวครับผม
ครับ ครับผมคมศักดิ์ลิ้มจันทองนะครับผมเจ้าของศูนย์นครสวรรค์นะครับ
ครับผมนะครับก็อยากจะให้ไปซื้อของเนี่ยตำแหน่งของศูนย์อยู่ตรงไหนครับ
ครับผมก็สถานที่ตั้งนะครับอยู่ต่อซอยโตโยต้าเขาขาดนะครับเข้าไปประมาณกิโลครึ่งนะครับศูนย์จะอยู่ขวามือนะครับหน้าหมู่บ้านมิราเคิลบนตึกจะมีป้ายใหญ่ๆอยู่ครับ
ครับผม ครับ อืม
เขียนว่าบริษัทอินไซด์นาโนเลยครับ
ท่านจะยืนแบบนี้ครับ
ใช่ครับ
นะฮะคือป้ายป้ายรุ่นรุ่นแบบว่าเก่าๆรุ่นแรกๆก็จะยืนนี้ครับแต่ถ้ารุ่นใหม่ๆอยู่นี้ครับ
รุ่นแรกๆเลยใช่
<laughs> อย่างนี้เลย
ครับ
นะครับคือท่านประธานทัชกรณัชชัดกฤษของเรานี่เองนะครับ
ถ้าเข้าไม่ถูกไงก็เบอร์ติดต่อนะครับศูนย์แปดเก้าครับ
ครับผม ศูนย์แปดเก้าครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
หกเจ็ดเจ็ดหกครับ
หกเจ็ดเจ็ดหกครับ นะโทรหานะครับเจ้าของศูนย์ของเราคือพี่ศักดิ์นะครับซึ่งนะครับมีทีมงานทั้งหมดนะฮะคอยให้นะครับบริการกับทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ชานะครับน้องตู้นะแล้วก็ คุณลุกใช่ไหม
นุ
อ่าแล้วก็เพียกระสอบ <laughs> สองสามเทปที่แล้วเขามี <laughs> นะครับก็เป็นพี่อ้อยนะครับนะคุณพี่นะพี่เล็กนะครับแล้วคุณพี่ผู้หญิงข้างหลังอีกท่านหนึ่งนะครับนะแล้วก็น้อย เอายืนทำไมอย่างนั้น <laughs> ยืนเข้าไปข้างในเอ๊เกือบโดนแล้ว นะครับท่านผู้ชมนะนี่คือทีมงานนะที่แบบว่าให้ความเป็นกันเองกับผมนะผมเลยให้ความเป็นกันเองกับเขาเช่นกันนะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับเนี่ยเจ้าของคนนี้นะฮะเจ้าของไร่นะครับซึ่งให้ความเป็นกันเองกับรายการเราต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผมตอนนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมดีเจบอมจกมกนะต้องขอลาไปก่อนคำว่าจาใดที่ไม่ถูกต้องต้องขออภัยทุกทุกท่านด้วยนะครับอยากให้ทุกคนนะมีความสุขและอยากให้ทุกคนนะบอกต่อถ้าบอกต่อแล้ว
มีรายได้
นะมีรายได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับแล้วพบกันใหม่นะกับรายการเกษตร Happy สวัสดีครับ
ครับครับ
ลุงชัดดูเนื้อในหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะเนื้อในเลยนะนะครับ
ครับ
ผมจะเห็นเนื้อในตอนนี้และให้ท่านผู้ชมเห็นเนื้อในด้วยนะว่าความแน่นของแตงกวานี้นะอันนี้เป็นยังไงคุณลุงความแตกต่างจากเมื่อก่อนและตอนนี้
อันอันนี้เนื้อแน่น
เนื้อแน่น
ครับ
โทรศัพท์อีกแล้ว โอ้ท่านนายกโทรมา ท่านนายกขยะโทรมาเอาไปไหนเราโอ้โหไปเลยเนื้อแน่นนะฮะอภิศักดิ์พิศักดิ์
ครับ
นะความแตกต่างนะฮะ
ครับ
แตงกวานะฮะกับการที่ใช้กอแก้วกับไม่ใช้กอแก้วแตกต่างอย่างไร
ก็เนื้อมันจะแน่นขึ้นแล้วอ่าขอบเนื้อเนี่ยมันจะหนาขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะได้น้ำหนักเพิ่มมากขึ้น
ขอบเนื้อหนาขึ้น ครับ อ๋อน้ำหนักจะเพิ่มด้วย
ใช่ครับได้น้ำหนักด้วย
นะฮะ อ่าแล้วพี่พี่มดแดงเอ้ยไม่ใช่พี่กุ๊กพี่กุ๊กนะฮะแตงกวาทำไมใหญ่ถึงใหญ่กว่าอันนี้
ก็ได้กอแก้วเข้าไปอะค่ะ
อ่า ไม่ใช่ นี่อันนี้รู้สึกว่าจะแก่กว่าไหม
อ๋ออันนี้เขาคัดไซส์ไว้ค่ะ
คัดไซส์ไว้
อีกรุ่นหนึ่ง
อ่าจะเป็นอีก
อ่าแตงแตงเบอร์
อ่าเป็นแตงเบอร์
ค่ะจะจะอีกราคาหนึ่งจะไป
นะครับ
อันนี้จะแตงสวย
ครับผมนี่นะครับความแตกต่างนะฮะกับการใช้กอแก้วนะครับและอีกท่านหนึ่งนะครับพี่เล็ก
ครับผม
โอ้พระเต็มตัวเลย อันไหนพระรอดอันไหนพระหลงครับ
อันนี้พระรอดครับ
อันนี้พระรอดแล้วพระ
แต่เมื่อวานเนี่ยพระหลง
<laughs> เมื่อวานพาหลงเป็นพันเมตรเลยเออเป็นพันโล
พระโลโล
โอ้โห แต่ก็สนุกนะครับมาเที่ยวกับพวกพี่นี่ให้ความสุขอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะฮะแตงกวาตอนนี้เราทำการเก็บเกี่ยวกันใช่ไหมครับคุณพี่คุณน้องคุณป้า
ครับผม ครับผม
ใช่ค่ะ
น่าใช่ค่ะเก็บเกี่ยวมาสามสี่วันแล้วใช่ไหมเนี่ย
จะบ้าเหรอ
โอ้จะบ้าเหรอ เหมือนนัด <laughs> เก็บมาตอนไหน
เมื่อเช้าเช้านี้
เมื่อเช้านี้เองใช่ไหมครับโอ้โหท่านผู้ชมดูนะครับนะฮะเก็บเมื่อเช้านี้เองนะครับให้ผลิตผลนะครับตอนนี้เต็มแมทเลยทีเดียวนะครับพวกเราให้แรงใจอย่างมากมายและตอนนี้นะครับผมอยากจะบอกท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งฮะฉลาดเลือกฉลาดใช้ต้องใช้กอแก้ว